การจัดองค์ประกอบแบบกากบาท กากบาทเป็นสัญลักษณ์ที่เก่าแก่สัญลักษณ์หนึ่งของโลก ลักษณะเป็นเส้นตัดผ่านกันสองแกน คือแกนตั้งและแกนนอน ถูกตีความไปในเรื่องของจักรวาล ทิศทั้งสี่ของมนุษย์ ได้แก่ทิศเหนือ ทิศใต้ ทิศตะวันออก และทิศตะวันตก ในยุคลัทธิของนักปราชญ์เพโตรเชื่อว่ากากบาทคือสัญลักษณ์ของผู้สร้างสรรค์ ในยุคโรมโบราณมีความหมายถึงการลงโทษและการประหัตประหาร ศาสนาคริสต์ใช้กากบาทเป็นสัญลักษณ์ด้วยวัตถุที่เรียกว่าไม้กางเขน แสดงถึงการหลุดพ้นจากความชั่วร้าย ตัวแทนของความหวังและการล้างผิด หมวดของการจัดองค์ประกอบด้วยสัญลักษณ์กากบาทนั้นพบได้หลายหมวดด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นหมวดที่เกี่ยวข้องกับศาสนาคริสต์ หมวดของความกรุณาปราณี หมวดของความบริสุทธิ์และนักบุญ หมวดของการปฏิบัติในทางใดทางหนึ่ง หมวดผู้ปกป้อง หมวดของเวทมนต์หรือพ่อมดเป็นต้น ดูแล้วพบว่าสัญลักษณ์ดังกล่าวให้ความรู้สึกที่มีพลังเป็นหลัก แต่ก็มีบางครั้งที่การจัดองค์ประกอบด้วยสัญลักษณ์กากบาทก็นำไปใช้ในสิ่งที่นอกเหนือความหมายด้วยเช่นกัน เช่นงานจิตรกรรมที่มีชื่อว่า On the Balcony ของจิตรกรคอคอส วิตโทริโอ แมทธิโอ และงานจิตรกรรม Gently Wakened ของจิตรกร Reginald Ern Arnold ภาพทั้งสองใช้สัญลักษณ์กากบาทไปในความหมายที่ผ่อนคลายสวยงาม ผลที่ได้ก็คือภาพดูไม่ค่อยเป็นธรรมชาติด้วยอารมณ์มากนัก มาดู 2 ผลงานในหมวดของภาพบุคคล ได้แก่ Napoleon in His Study ของจิตรกรชัค ลุยส์ เดวิส และมิโคลาจาของจิตรกรแจน โมเทชโก ทั้งสองมีความเหมือนกันตรงที่แบบยืนท่ามกลางฉากหลังที่เป็นส่วนประกอบแกนนอน ภาพแรกสังเกตได้ง่าย ส่วนภาพที่ 2 มาจากการตีความสัญลักษณ์ซิกแซกที่เป็นการเคลื่อนที่แนวนอน อารมณ์ของภาพนั้นแสดงได้ถึงความแข็งแกร่งและพลังของบุคคลสำคัญในภาพ รวมไปถึงแสงและการใช้สีที่น่าสนใจ อีก 2 ผลงานนี้เป็นการใช้สัญลักษณ์ที่เกี่ยวข้องกับการเกิดแก่เจ็บตาย ภาพแรกชื่อ The Return of Marcus Sextus ของจิตรกรเปียนาซิส กูแรงที่แสดงถึงจักรพรรดิเซ็กตุส มาติเนียนุสผู้มีชีวิตเป็นแกนตั้งและผู้เสียชีวิตเป็นแกนนอน อีกภาพชื่อว่า Funérailles de Guillaume de Longchamp ของชองพอลเลคองซึ่งเกี่ยวกับพิธีศพ